เอามา
โอเค
เธอมีดราม่าเรื่องอะไรอ่ะ
บ่มีแต่มากผมอยากบอกซื้อว่า
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอความในใจมันเลยมา
ใช่
มันกลุ่มแล้วเหรอ
คืออยากพูดว่าตรงนี้คือในฐานะตอนนี้เนาะคือจุดเริ่มต้นนี่บิ๊กเบสนี่รู้จักกันมานานแล้ว
อืม
แล้วเมื่อหนึ่งได้มาเจอกันบ่อยขึ้นเพราะย้อนพี่เจนนี่เด้
อืม
ใช่ไหมพี่เจนนี่ว่าบิ๊กเบสมา นึกออกไหมย้อนหลังไปเนาะ
อืม
คือย้อนหลังไปคือบิ๊กเบสเนี่ยคือรู้จักกันมาปีกว่าแล้ว
อืม
รายการรถเราพูดปึ้ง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 รู้จักกันมาก็ enjoy กันตลอด
อืม
แล้วมาล่าสุดที่มาเจอกันบ่อยขึ้นเพราะพี่เจนนี่
อืม
ด้อมบีบีเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเจนนี่นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆเพราะพี่เจนนี่บอกว่าอะไรพวกเธอมากินนั่นมานี่มาหาพี่จำได้ไหม ก็เลยเจอกันมากขึ้น
ที่ไปรับยูน้องยูจีน
ใช่เจอกันมากขึ้นพบปะกันมากขึ้นแล้วแฟนคลับก็เลยแบบโอเคเคมีดีกันแบบ จิ้นกันอันนี้นู่นก็โอเคกับบอเป็นอย่างก็ไม่ได้ว่าปฏิเสธอะไรจบไปใช่ไหมแต่ในวันนี้แบบเริ่มเยอะมากขึ้นจนแบบมีปัญหาแบบดังมงดราม่าแบบ ข่อยคือข่อยก็ไม่ส่วนตัวข่อยเนาะผมมีชีวิตส่วนตัวผมต่างหากเขาก็มีของเขาแล้วก็มีงานต่างหากกันอยู่แล้วบางทีมันเล่นเพลงอะไรก็มีดราม่าไหมมันเบ้าสิงทำงานของตัวเองก็ไป ละลานเขาแบบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นคือ มันไม่ถูกต้อง คือมันไม่ถูกต้องเพราะว่าได้คำสิงคือเขาก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วเป็นแบบสิงมานานแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วซึ่งในวันนี้ไม่อยากให้มองว่าแบบ เบ้าสิงไป1 2 3 4ดูแบบผมไปดราม่าหรืออะไรคือมันคนละเรื่อง
อ่ะพี่พูดให้ไหม
ใช่แป๊บนึงพี่
ไม่เธอเมาแล้วลูกค้าบอกเขาบอกเป็นห่วงเธอ
เอาบอกโอเค เอาโอเค
เขากลัวเธอลิ้นพันลิ้นเปี้ย
ไม่ผ่านพี่ผมพูดจริง
พี่จะบอกว่า
เรียวๆแหม
ไม่ว่าสำหรับพี่เจนนะไม่ว่าเบสจะอยู่กับใครถ้าเบสมีความสุขเบสอยู่ได้เลย
ถูก
ถ้าเบสอยู่กับบิ๊กแล้วเบสสามารถเป็นความสุขให้กับทุกคนได้เบสก็อยู่ต่อไปถ้าเบสทำแล้วเบสมีความสุข
ครับ
เบสจะไปอยู่กับคู่จิ้นคนไหนกับพระเอกที่เบสเล่นเบสก็ไม่ผิดนั่นคืองานของเบสถ้าเบสทำแล้วแฟนคลับมีความสุขพี่ว่าก็ทำได้เลยแล้วก็ตอนนี้การที่แฟนคลับเขาอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือรู้สึกผิดหวังอ่ะเขาก็ไม่ผิดเพราะเขารักพวกเรามากแต่อยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เราคาดหวังมากแค่ไหนอยากให้เป็นเหมือนที่เราต้องการมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะเป็นคนให้คำตอบเรื่องนี้ได้ก็คือหัวใจของทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนแบบบังคับเกินไปคาดหวังเกินไปอ่ะจากที่คนอ่ะอาจจะรู้สึกกันดีอยู่อ่ะกลายเป็นรู้สึกแย่กันได้เลยนะว่าแบบว่า
ถูก
เนี่ยเป็นเพราะแฟนคลับเธอนะเป็นเพราะแฟนคลับฉันนะเพราะฉะนั้นแล้วมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองวันหนึ่งเห็นน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของคนอื่นถ้าเราไม่ happy ไม่มีความสุขเราก็แค่ปล่อยผ่านมองข้ามถ้าน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของทุกคนและทุกคน happy ทุกคนก็ต้อนรับน้องกลับมาแค่นั้นเพราะอย่าลืมทุกคนรักผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมถ้าทุกคนอยากให้ผู้ใหญ่บ้านมีความสุขคนรอบข้างผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงยินดีแล้วก็มีความสุขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในชีวิตจริงอ่ะเบสจะเลือกใครบิ๊กจะเลือกใครอ่ะน้องสองคนรู้ดีอยู่แล้วต่อให้วันนี้น้องคบกันจริงหรือไม่คบอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะน้องจะเลิกกันไหมหรือจะคบกันได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับน้องสองคนเพราะว่าน้องสองคนรู้กันดีที่สุดว่านิสัยเป็นยังไงใครชอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะมานั่งบังคับความรักกันได้แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้น้องเสิร์ฟ คอนเทนต์ดีๆให้พวกเราได้ดูน้องเสิร์ฟภาพคู่เสิร์ฟคลิปให้พวกเราได้ happy มีความสุขอ่ะหนูมองว่าอันนี้ดีมากๆแต่ไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รักน้องทั้งคู่เจนนี่ก็รักน้องทั้งคู่และเจนนี่ก็มีความสุขที่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านไปจิ้นกับคนอื่นบ้างก็ happy เบสไปจิ้นกับคนอื่นบ้างน้องก็ทำงานของน้องซึ่งหนูก็ happy มากแล้วการที่น้องแยกกันไปจิ้นคนละที่กันแล้ววันหนึ่งน้องกลับมาหากันอ่ะโคตรดีเลยอ่ะคิดถึงอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยกลับมาแล้วคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเขาไม่เคยบอกใครว่าเขาเป็นแฟนกันอย่ากดดันให้เขาต้องพูดคำนี้เพียงเพราะต้องการแสดงให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่น้องสองคนอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่
อืม วันนี้ก็คือตามที่พี่จินนี่พูดเลยเพราะแล้ววันนี้แต่นั่นแหละพี่น้องงดด่ามางดอันนั้นนี่ถั่วปวดหัว
จ้า รักน้องๆเถอะฉันดีใจที่วันนี้ขอมาเจอกันนะตอนแรกเราจะกินเมาส์มอยกันแต่ว่าพอมาไลฟ์แล้วก็ happy แล้วก็
ใช่ใช่
ใช่
ดีใจที่เบสอ่ะมีงานละครให้ดูอีกแล้วแล้วก็
ครับ อืม
ใช่
ดีใจที่งานละครน้องมันปังกับพระเอกน้องแจมพี่แจมอันนี้ก็คือปังมากยินดีด้วยแล้วก็จะรอชมผลงานแล้วก็ยังรอชมเบสในบทบาทของนักร้องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าวันนี้เบสยังโสดเบสจะทำอะไรก็ได้ทุกคนทุกคนอย่ากดดันน้องเพราะพี่อะไปเห็นที่น้องโพสต์ยาวๆอ่ะพี่ก็แบบแอบเป็นห่วงเนาะวันนี้ก็เลยชวนมากินข้าววันนี้ก็เลยแบบได้คุยกันก็
ใช่
happy ทุกๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้ทุกคนยังโสดค่ะเพราะฉะนั้นใครจะรักกับใครก็ได้ในอนาคตให้เขามีความสุข
ยกเว้นคุณอ่ะไม่สูตร
กูมีผัวมีลูกจ้ะ
ใช่ไม่ใช่ทุกคนเนาะ
แต่ตอนนี้จะ 900,000แล้ว
โอ๊
เฮ้ย
ย
อีก50,000อีก50,000ตอนนี้ตะกร้าอะไรขึ้นอยู่
ยังไม่มีสักตัว
เอาปักมาสักอันหนึ่งปักของบิ๊ก
พี่เจนโสดไหมกูมีผัวจ้ะเอาของน้องก่อนเอางี้
ลิปสติกเห
เอาของ
เอามา
รอ
เธอดิ
เอารีบมา
ไม่พี่จะให้คูปองพี่ขอส้มเจน50,000พี่ให้คูปองน้อง
อะไรนะ
อ่ะโอเค
อืม
4,000มาพี่ขอส้มเจน 50,000
อ่ะส้มเจนกันนะส้มเจนอันเดียวเหรอหรือว่าส้ม
มา
อันเดียวเลยส้มเจน
เจนบวกคอลลาเจน
เอาคลิปลงมา
อย่างเดียวเลย
อ่ะโอเค
แฟนคลับบิ๊กเป็นห่วงบิ๊กมากบอกลิ้นเปี้ย น้องกินเก๊กฮวยเฉย
ควายปกติควายขายของก็เบมืดอยู่อัน อะไรนะอยู่อะไรนะบ้านน่ะก็เป็นอย่างนี้
แกเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
ใช่
เธอดีแล้วฉันชอบเธอฉันบอกแล้ววันแรกฉันชอบเธอยัง
ตะกร้านี้ใช่ไหม
ขึ้นอย่างอ่ะพี่เจน
ไงวะ ขึ้นแล้วแต่พี่กำลังจะทำราคา
ปกติห่อหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
390
390 บาท
พี่อยากให้คูปองเบสพี่ก็จะลดให้อีกทำไงก็ได้ให้เราแมสกันทุกคน
ปกติ 300อันนี้ไม่กี่อันค่ะ30 ซอง
กระสอบนี้
30 ซองก็คือทานได้ 1 เดือนเดือนละ1ซองนะคะทุกคน
30 ซอง
ส้มเจนที่ดังมากๆขายดีมากๆนะคะ
ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่นะ
บ้านหลังนี้ได้เพราะส้มเจน
ทุกคน ถูกต้อง
ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่นะน้องบัส
ทุกคนน่าจะรู้จักส้มเจนดีอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เจนนี่จะจัดโปรให้นะคะ
นะครับ 229ครับ
229หรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้229มีคนบอกได้229
อ่ะ พิเศษสุดๆเลยนะ
อืม
เอาไป199 ถ้วน
อันนี้ถูกแล้วนะ229
ฮะ
ก็ให้คูปองน้องอีก
จาก390เหลือ199ได้ไป 30ห่อ
เธอ วันนี้ขาดทุนได้ก็ขาดทุนไปเถอะเพราะว่ามันได้ภาพได้มีมได้ทุกอย่างได้การตลาดโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างกันอะ
เอ้ย 30 ซอง
happy มากแล้ว FC ได้กินกัน
อ่ะ
แล้วก็
กดเลยทุกคน
ถ้าคูปองถึง 900,000 พี่ขอทำคูปองให้ลิฟนะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหนูต้องขอบคุณพี่สิที่ทำ
รักบิ๊กนะคะแฟนคลับบอก
เอ้า ล่าสุดบอกว่า ล่าสุด เบสบอกว่าต้องกลับบ้านเที่ยงคืน <laughs> เนี่ยฉันมารอตั้งแต่3
เธอแต่ว่า
ทุ่มแล้วนะโทรด่าห้องหมดสิ
เธอระหว่างคนกดส้มฉันจะชื่นชมเธอนะเธอเก่งมากๆเธอเก่ง
ว่าไงครับพี่
ก็อีกนิดนึงจะร้านเอาให้ร้านแตก
มากๆบิ๊ก
ขอบคุณครับ
บิ๊กเก่งแล้วก็บิ๊กมีสติแล้วก็พี่เชื่อว่าทุกอย่างที่บิ๊กทำอ่ะบิ๊กทำเพื่อ FC มากๆแล้วก็อยากให้ FC มีความสุขไม่มีเจตนาอื่นเลย แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าบิ๊กเองก็มีความสุข
มีครับ
แต่หนูจะบอกว่าที่พี่เจนนี่บอกว่าอะไรนะแฟนคลับเธอว่าฉันแฟนคลับเธอว่าฉันอะโชคดีที่เราสองคนอะ
เข้าใจกัน
เข้าใจกัน
ไม่งั้นพวกเธอทะเลาะกันไปแล้ว
ใช่เพราะหนูไม่ได้ทะเลาะกันเลย
จริงเนี่ยชอบ
ใช่
ไม่มีปัญหาอะไรกัน
มาก
คือหลังบ้านมันมีอะไรก็เบสเป็นอย่างนี้มีอะไรบอก
เลย
ค่ะ
นะมีอะไรคุยกันนะมี
ใช่
ค่ะ
เราไม่ได้เอาปัญหาตรงนั้น
คือมีอะไรบอกเลยทันที
ค่ะ
มาใส่พวกเราอะ
ใช่ ซึ่งเราเห็นอยู่ว่า มันมีการสอดคล้องกันไป1 2 3 4แต่ว่าผมก็ไม่นิ่งนอนใจผมจะโทรหาเขาเลยว่าลืม message ก็ได้อพิมพ์ยาวไปเลยว่า
เอา
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
3 นาทีพอของฉัน
พี่เท่าไหร่นะ
3 นาทีพอเพื่อเธอพูดไปเลยฉันก็นั่งดูยอดไป
199
199ได้30ซองนะคะทานได้1 เดือนส้มเจนอันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ครับ
ของพี่ตรวจสอบได้เลยว่าใส่จริง 1,000 มิลลิกรัมต่อ1ซอง
ครับ
ไม่ใส่จริงไม่ได้โดนเล่น
ถ้าไม่เสียจริงก็เจอ
ก็คือวิตามิน 1,000 มิลลิกรัมใช่ปะ
แบบว่าต่างๆก็คือโพสต์เลยแหละ
ค่ะ
วิตามิน 1,000 มิลลิกรัมนะคะทุกคนได้ไปจุกๆเลยคนเราควรจะได้รับวิตามินวันละ
อืม อืม
1,000 2,000 ปะ
ค่ะ เราต่อใช่
2,000ปะ 1,000 ปะ
ไม่คนเรารับ 1,000 มิลลิกรัมเต็มที่ไปกินวันละซองได้เลย
ก็กินวันละซอง
ถ้าเกินหนึ่งมันจะขับออกแล้วมัน
แต่ถ้า มันขับ
มัน
ขับออก
ออกแต่
ก็แค่จะขับออกเฉยๆไม่มีอันตรายอะไร
มันไม่อันตรายแล้วก็ถ้าอร่อยก็คือกินได้อะแต่ว่าถ้ากินให้มีประโยชน์คือวันละซอง
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
จริง แล้วก็ทุกคนสิ่งหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านทำให้พวกเราเสมอคือมิตรภาพนะคะน้องจะมีของฝากให้เจนนี่กับเบสเสมอเราไม่ได้รักบิ๊กเพราะของฝากนะแต่เราจะบอกว่าน้องอ่ะน่ารักจริงๆและเวลาพวกเราเจอกันนะคะเราแบบว่านานๆทีอ่ะแต่
อืม
ใช่
เจนอ่ะบอกเลยหน้าฟีดเจนอ่ะมีแต่ข่าว3คนอ่ะ1 2 3แค่นี้เพราะว่า
ใช่นางโทรมาวันนี้
ทุกวันนี้คือไม่ได้ติดตามใครเยอะ
เนี่ยข่าว ฉันนะบีข่าวมีข่าวเธอข่าวฉันข่าวเบสอยู่สามข่าวเด้งอยู่หน้าโทรศัพท์ฉันนะบอก วันนี้โทรมาอืม
จริงเหรอ
แล้วก็เนี่ยหนูก็พยายามให้ทุกคนอ่ะขายของออนไลน์ให้ปังๆเก่งๆพยายามนัดน้องๆมาจริงๆวันนี้ก็เกรงใจนะจะชวนขายของว่าแบบเอ้ย
พี่เจนนี่นั่งเกรงใจอยู่เป็น30 นาทีอะ
ว่า
นั่งถ่ายโทรศัพท์แล้วก็แบบ
จะขายดีไหมจะชวนดีไหม
เดี๋ยวบิ๊กมาแล้วเบสก็นั่งคุยกับบิ๊กไปเลยนะพี่ขอขึ้นไปห้องไปไลฟ์นี่ก็บอกเอ้าทำไมไม่ไลฟ์ด้วยกันล่ะไม่เอาเกรงใจเพราะว่าไม่ได้จ้างหนูก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่ได้เราก็ต้องไลฟ์ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันแล้ว
แล้วก็บอกน้องว่างั้นขอจ้างวันนี้เลยได้ไหมน้องก็บอกไม่เอาก็เลยบอกงั้นถ้าไม่เอาค่าจ้างก็เอาของของน้องมาซึ่งตอนนี้น้องได้ยอดไป 170,000 แล้วเดี๋ยวจะทำให้น้องได้เงิน 200,000 กลับบ้าน
ไม่เอา หนูก็เลยส่งมา ส่งมอเตอร์ไซค์เอาของมา
ใช่
ส่งแก๊ปมาเนี่ยลิปกับกันแดดอะไม่ได้พกมา
ใช่ นี่เธอฉันมีงานเช้านะ เนี่ย เธอต้องมาสิไม่งั้นเว้ยนั่นนี่ส่วนเราก็อยู่เหมือนเดิมแหละเพราะเราอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่กลับหรอก
ฉันก็พูดแบบนั้นแหละให้เธอรีบมาไงคือไงถ้าฉันไม่พูดว่าฉัน
ขอบคุณเจน
เนี่ยมารอชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่แต่เรากู
ไม่มีงาน มันก็จะมาตี 2เนี่ยเห็นปะ
ป้า
ขนาด4 ทุ่มโทรไปแป๊บนึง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  4 ทุ่มครึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังออก
โอ้ยแกเชื่อเถอะว่าความรักความห่วงใยที่เขามีให้กันอะมีกันจริงๆอันนั้นอะไม่ได้เฟกไม่ได้แสดงแต่มันอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ห่วงกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
จริง มันก็คือจบแล้วสังเกตดูนะเวลาบิ๊กเจอดราม่าเบสจะส่งข้อความที่ประมาณแบบระวังนะนู่นนี่นั่น
ฉันเปิดให้พี่เจนนี่อ่านหมดแล้วที่ฉันส่งให้เธอ
ฉันซึ้งใจมากเลยอ่ะ
ที่ฉันส่งให้เธอ
ฉันดีใจนะที่พวก
ใช่
ที่เธอแคปลงอ่ะพี่เจนนี่ถามว่าที่ปิดหัวใจไว้อะพิมพ์ว่าอะไรฉันก็เลยเอาให้อ่านทั้งแชท
เธอแบบ เป็นเพื่อนกัน กูก็อยากรู้เนาะว่า
ฉันก็เลยเอาให้อ่านทั้งแชทเลย
อ๋อ เหมาะกับเพลงที่เล่นเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่ฉันก็อยากรู้
สาระแน่เรื่อง
ปิดหัวใจพิมพ์ว่าอะไร
โอ๊ยกูก็นึกว่าเป็นอะไรกันแล้วแล้วฉันไม่รู้อยู่คนเดียวในแก๊งอ่ะ
รู้แล้วก็ห้ามพูดรู้แล้วก็ห้ามพูด
หนูก็เลยเอาให้อ่านแล้วให้อ่านทั้งแชทเลยฉันยื่นโทรศัพท์ให้เลยเอาไป
เออ
ก็เลยแบบว่าโอเคอ่านแล้วก็ยิ้มปริๆเลยแล้วก็ดีใจที่ห่วงใยกันขนาดนี้
อ่านเลยพี่ ใช่พวกเราไม่ทะเลาะกันเลยค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
บอกไม่มีอ่ะเออไม่ทะเลาะเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยสูยังอยากหูด้วยกูก็อยากหูเนาะ
เฮ้ยเหลืออีกนิดหนูว่ามันถึงแล้วแต่ว่ามันดีเลย
ใช่ขอ900,000
มันรู้ว่ามันถึงแล้วตอนเนี้ย
ขอ 900,000 ก่อนนะครับ
แล้วตัวเนี้ยนะบอกเลยว่า
900,000ทำคูปองลิฟต์นะ
ใครไม่รู้จัก